สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับวันนี้ เรื่องเล่ามาตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวของนิทานที่เก็บเล็กผสมน้อยมาฝากกันแหละครับ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์บ้างตามสมควร วันนี้เรื่องแรกเรื่องกะลาของพ่อเรื่องนี้ก็ได้มาจาก หลวงตาแผ่เยื่อไม้ท่านเล่าไว้นานแล้วล่ะครับ ผมเองก็จำได้ก็มาเล่าสู่กันฟัง เรื่องนี้ก็เป็นคล้ายๆกฎแห่งกรรมเล็กๆนะครับว่าเวลาเราทำอะไรให้ลูกเราดูก็ต้องระวัง เพราะลูกมันจำนะครับเวลาเราทำแล้วเราสอนเขายังไงลูกมันก็จะย้อนกลับมาหาเรา ในครอบครัวหนึ่งก็มีพ่อมีลูกนะแล้วก็มีปู่นะครับ ทีนี้ พ่อเนี่ย ก็ เวลาจะกิน ข้าวกินปลาก็กินกันอย่างดีแต่เวลาจะทำให้ปู่กินเนี่ย เขาก็เอากะลาเนี่ยกะลามะพร้าวเนี่ยมาขูดแล้วก็ใส่ข้าวให้คุณปู่กิน ทีนี้ไอ้ลูกชายเนี่ยก็บอกว่าอ้าวพ่อ ทำไมที่เรากินจานกินชามอย่างดีๆแต่ทำไมคุณปู่พ่อให้กะลากินล่ะครับ พ่อก็บอกว่าอ๋อปู่แก่แล้ว กินกะลาก็ได้เดี๋ยวขูดให้เรียบร้อยหน่อยให้ปู่กินก็ได้ไม่เป็นไรนะปู่อายุเยอะแล้ว ไอ้ลูกชายก็จำได้สิไม่เป็นไรไม่เป็นไร พอต่อมาไม่กี่วันไอ้ลูกชายก็ไปเอากะลามาผ่าเล่น เสร็จแล้วก็ขูดกะลามั่งขูดไปขูดมาไอ้พ่อก็ถามทำอะไรลูกอ้าวก็ขูดกะลาไงล่ะพ่ออ้าวขูดทำไมล่ะก็เดี๋ยวเวลาพ่อแก่เหมือนปู่ ลูกก็จะเอากะลาให้พ่อกินบ้างสิลูก <laughs> พ่อสะอึกเลยครับนี่แหละครับกฎแห่งกรรมก็จะเอากะลาเนี่ยให้พ่อกินเนี่ยเวลาพ่อแก่เหมือนปู่ผมก็จะได้เอากะลาให้พ่อกินเห็นไหมครับ <laughs> นี่เขาเรียกว่ากฎย้อนกลับกฎแห่งกรรมนะเหมือนกับ ลูกที่ ต่อ อะไรนะเถียงพ่อแม่เนี่ยต่อมาเรามีลูกลูกมันจะเถียงพ่อแม่เหมือนเดิมนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกะลาของพ่อที่หลวงตาแผ่เยื่อไม้ท่านเล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเถียงพ่อแม่ลูกมันก็จะเถียงเราแทนเนี่ยเรื่องนี้ก็สอนให้กฎแห่งกรรมจำเอาไว้ถ้าเราดีต่อพ่อแม่ลูกหลานมันก็จะดีต่อเราเหลนเหลินมันก็จะดีต่อเราไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นกฎเล็กๆน้อยๆที่เราทำดีไว้ให้ลูกทำถูกไว้ให้หลานเหมือนเรื่องพันท้ายนรสิงห์อ่ะเวลาผมเล่าเรื่องพันท้ายนรสิงห์เนี่ยผมก็เลย ขมวดไว้ว่าทำดีเอาไว้ให้ลูกทำถูกไว้ให้หลานพันท้ายนรสิงห์ไม่ตายก็ได้ถ้าไม่ตายเราก็ไม่มีพันท้ายเป็นแบบอย่าง แต่พันท้ายนรสิงห์ตายเพื่อให้กฎกติกามันศักดิ์สิทธิ์ นะพญาพิชัยดาบหักตายเพื่อให้กฎศักดิ์สิทธิ์นะ ผู้เจ้าไม่ขอเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายยอม ตายตามพระเจ้าตากสินไปเพราะฉะนั้นเรื่องกะลาของพ่อเนี่ยก็มาสอนจิตสอนใจว่าเราทำกับพ่อแม่อย่างไรลูกมันก็ทำกับเราอย่างนั้นถ้าเราทรมานพ่อแม่เราก็ต้องถูกทรมานเหมือนกันนั่นแหละในเรื่องนี้เป็นเรื่องกฎแห่งกรรมแต่เป็นกฎแห่งกรรมแบบสั้นๆง่ายๆเอามาฝากกันในวันนี้ในเรื่องแรกนะครับ ต่อไปสักเรื่องหนึ่งเรื่องนี้เป็น อะไรเขาหายวัณโรคได้อย่างไร จะบอกว่าเรื่องนี้ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย จะเรื่องของ ความเชื่อความศรัทธาก็ได้เป็นพลังของความศรัทธาหรือเรื่องของ ความงมงายหรือเรื่องของ ความศรัทธาท่านก็ลองพินิจพิจารณาดู บางครั้งความเชื่อเนี่ย มันมี พลังจิตใต้สำนึกอยู่ลึกๆเหมือนกันนะเรื่องนี้เป็นเรื่องของฝรั่งเขาผมก็อ่านมาน่าจะ 20-30 ปีแล้ว จิตานุภาพเรื่องพลังจิตใต้สำนึกของโจเซฟมอร์ฟี่เขา นะที่เขาเป็นผู้ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับพลังจิตใต้สำนึก เรื่องนี้สำคัญนะครับเรื่องจิตใต้สำนึกเนี่ย ถ้าใครไม่เชื่อลองไปถามหลวงพ่อคูณดูก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องจิตใต้สำนึกเนี่ยสำคัญเขาหายวัณโรคได้ยังไง เรื่องนี้เป็นเรื่องของชายผู้หนึ่งที่พ่อเขา เป็นวัณโรค ใกล้จะอวสานของชีวิตพ่อเขาอยู่ที่เมืองเพิร์ธออสเตรเลียแต่ลูกชายอยู่อเมริกา ลูกชายก็ไม่รู้จะทำยังไง ว่าพ่อเนี่ยวาระสุดท้ายแล้วใกล้จะตายแล้ว ทีนี้เขาทำไงได้ เขาก็เลยไปคิดได้อยู่เรื่องหนึ่ง บ้านเขาอยู่ที่อเมริกา แต่พ่อเนี่ยอยู่เมืองเพิร์ธ เขาก็ไปเอาไม้เศษไม้อยู่ที่หลังบ้านเนี่ย เป็นไม้เล็กๆเนี่ยเขาก็ทำเป็นไม้กางเขนเพราะเขาเป็นศาสนาคริสต์ เขาก็เอาไม้เล็กๆทำเป็นไม้กางเขนแล้วก็ให้ช่างเจวเวลรี่เนี่ย นะทำเป็นห่วง แล้วก็เชื่อมอย่างดีเลยสวยเลยเป็นรูปไม้กางเขนนะ แล้วก็บินไปที่เมืองเพิร์ธ นะแล้วก็ไปบอกกับพ่อเขาว่า เมื่อเร็วๆเนี่ยสาธุคุณรูปหนึ่งเนี่ยเขาขุด นะขุดหลุมไปแล้วไปเจอไม้กางเขนพระเยซู แล้วก็ได้ไม้กางเขนมานิดนึงก็ซื้อมา500เหรียญ500เหรียญสมัยก่อนเนี่ยเยอะนะ500เหรียญได้ไม้มาชิ้นหนึ่งแล้วก็มาทำเป็นรูปไม้กางเขน แล้วก็มาแนบไว้ที่หน้าอกด้านซ้ายและนึกถึงพระเยซูไว้เนี่ย พ่อก็อาจจะหายจากโรควัณโรคนี้ก็ได้นะ พ่อก็เชื่อไงก็ประทับไว้แล้วก็ พูดถึงพระเยซูอยู่ตลอดเวลา แล้วพ่อก็บ่นถึงพระเยซู สวดถึงพระเยซูเลยเช้าสายบ่ายเย็นเชื่อไหมพ่อเป็นวัณโรคขั้นสุดท้ายเนี่ย พ่อก็หายดีขึ้นเรื่อยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนกระทั่ง อยู่มาเนี่ยพ่อเนี่ย ที่เป็นวัณโรคที่ว่าจะเสียชีวิตเนี่ยพ่อกลับหายเป็นปกติ กลับมาปกติกลับมาหายเป็นปกติแล้วอยู่ต่อมาอีก ประมาณ 15-20 ปี ไม่ตายครับไม่ตายนี่ในเรื่องหนังสือที่เขาเขียนไว้ เขาหายจากวัณโรคเลยอ้าวถ้าลองคิดดูหายจากไม้กางเขนหรือหายจากลูกชายที่เขาโปรแกรมไว้ครับ เห็นไหมคงไม่ใช่ไม้กางเขนนะเพราะว่ามันไม่ใช่ไม้กางเขนเป็นไม้ที่ลูกเขาโปรแกรมมันเป็นเศษไม้หลังบ้านเขาแต่เขาโปรแกรมว่าเป็นไม้กางเขนเท่านั้นเองเห็นไหมเพราะเขาเชื่อไงเขาศรัทธาไงนะนี่เป็นเรื่องแปลกแล้วก็มีกรณีหนึ่งเล่าเสริมกัน ว่าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาพูดไม่ออกลิ้นเนี่ย พันกันทีนี้หมอคนหนึ่งแกไม่รู้จะทำยังไงแกก็เอาไอ้ที่วัดไข้อะนะ เป็นที่ เป็น มิเตอร์วัดไข้อะ แล้วก็ ไฟเนี่ยหลีไฟใกล้แบบ มืดๆอะแล้วบอกว่าเนี่ยเป็นเครื่อง อัตโนมัติ ค้นพบใหม่ แล้วก็บอกว่าเป็นเครื่องพิเศษเลย ให้ลองหลับตาแล้วก็ลองพูด A B C แล้วเขาแหย่ไปที่ลิ้นแล้วก็ดันลิ้นออกมาลองพูด A B C แล้วก็พูดได้แล้วก็พูดได้จริงๆทั้งที่ไอเนี่ยไม่ใช่อะไรเลย นะ เป็นเครื่องวัดไข้ธรรมดาเนี่ยเขาหลอกคนไข้หลอกจิตนั่นแหละแล้วก็สามารถพูดได้ เนี่ยเป็นเรื่องแปลกมหัศจรรย์เพราะนั้นเขาหายวัณโรคได้อย่างไรเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องจริงที่เขามีบันทึกอยู่ของดร.โจเซฟมอร์ฟี่เขาเขียนไว้ในหนังสือเรื่องพลังจิตใต้สำนึกผมเคยอ่านแล้วผมก็ น้อมนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันใช่ไหมเขาหายวัณโรคได้ยังไงเนี่ยเป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับที่เราเชื่อเหมือนเราเชื่อ เหมือนกับอะไร ในสงครามเวียดนามที่คนไทยไปรบ แล้วก็ห้อยพระ แล้วก็ โดนเลฐานนี่ท่าเนี่ยแล้วพระหลุดจากคอแล้วก็คว้าได้หลวงพ่อองค์หนึ่งใส่เข้าปากแล้วพระดิ้นไงพระดิ้นก็คว้า M16 แล้วลุยแล้วรอดตายมา แล้วก็ปรากฏว่าโอ้โหพระดิ้นใหญ่เลยพอเอาพระออกจากปากดิ้นกลายเป็นหลวงพ่อเขียดไงเขียดมันเข้าไปในปากกันนึกว่าพระดิ้นได้เปล่าเป็นตัวเขียดตัวเล็กๆมันดิ้นเข้ามาในปากแต่ไม่ใช่พระหรอกถ้ารู้ว่าเป็นเขียดคงตายไปแล้วนี่นึกว่าหลวงพ่อนั้นดิ้นได้เปล่าไม่ใช่หลวงพ่อกลายเป็นหลวงพ่อเขียด <laughs> เนี่ยเป็นเรื่องตลกที่เขาเล่าสู่กันฟังที่ไปสงครามเวียดนามเนี่ยเพราะนั้นนี่ก็คือเรื่องราวของ เขาหายวัณโรคได้อย่างไรนะครับ อีกสักเรื่องหนึ่ง อันนี้พลังจิตใต้สำนึกเหมือนกัน แต่เป็นก็เรื่องแปลกอีกแบบหนึ่ง แผล บุเยื่อกระเพาะอักเสบ อันนี้เกิดขึ้นที่รัฐแมสซาชูเซตส์ที่อเมริกาเหมือนกัน อีตาคนนี้แกเป็นแผลเยื่อกระเพาะอักเสบเป็นมานานแล้ว นะแกก็ รำคาญเนี่ยเขาก็เอาไส้ลำไส้เนี่ยออกมาข้างนอก แล้วก็ใส่ อัลคาไลน์ผงอะ เช้าก็ช้อนหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำกลางวันช้อนหนึ่ง เป็นอยู่อย่างเนี้ยแกก็เซ็งเป็ดเลยบอกไม่ไหวแล้ว บอกยังไงก็อยู่ก็ตายเหมือนกัน ก็เลยสั่งญาติว่า ไม่เอาแล้วอยู่อย่างนี้ไม่มีประโยชน์ ก็เลยซื้อทัวร์ แล้วจะปิดแผลเนี่ยเอาเข้าไปข้างใน แล้วจะไปทัวร์แล้ว ทัวร์เอเชีย จากอเมริการัฐแมสซาชูเซตส์จะไปเที่ยว ทั่วเอเชีย หมอก็บอกว่าไม่เกิน7 วันตายแน่ อีตาคนนี้ก็บอกตายก็ตายเพราะอยู่ก็ตายก็เหมือนกันนะมันไม่มีประโยชน์แล้วอ่ะอยู่มาเป็นปีแล้วยังไงก็ตายอยู่แล้ว ก็เลยสั่ง ครอบครัว ว่าให้ซื้อทัวร์แล้วก็เอาโลงใส่เรือไปด้วย เอาโลงใส่เรืออันนี้เรื่องจริงนะครับเอาโลงใส่เรือไป แล้วก็ถ้าตายก็ เอาโลงนี่ใส่ห้องเย็นไปนะครับ พอตายก็เอาใส่โลงกลับมาแล้วก็ฝัง ก็หมอบอก7 วันไม่เกิน7 วันตายแน่ เขาก็ซื้อทัวร์เสร็จ ก็ให้โรงพยาบาลเอาไส้เนี่ยกลับคืนเข้าไปในร่างกาย แล้วก็ทำสัญญากันเรียบร้อยว่าออกไป ตายจะไม่เอาผิดกับโรงพยาบาล ปรากฏว่าพอขึ้นเรือเสร็จไอ้ตาคนนี้ก็ขออยู่ชั้นบนเลยไม่ลงชั้นล่าง ดื่มไวน์ดื่มเบียร์กินอาหารอย่างดีเลยไปเอเชียไปอินโดนีเซียไปจีนไปไต้หวันอะไรไปเที่ยว วันที่1ที่2กินอาหารพายุมาทุกคนก็หลบกันแต่เขาไม่หลบ ไปกินไปอะไรต่ออะไรไปเที่ยวพอครบ7 วันก็กลับรัฐแมสซาชูเซตส์ปรากฏว่าพอครบ7 วันไม่ตาย กลับมา สหรัฐอเมริกาไม่ตายเขาลืมตายอ่ะ พอไม่ตายแล้วครบ1 เดือนก็ไม่ตายครบ1 ปีก็ไม่ตายอ่ะ อยู่อีกเป็นสิบสิบปีไม่ตายครับเขาลืมตายก็ไม่ตายแล้วอยู่มาอีกตั้งนานด้วยไม่ตายครับเป็นสิบสิบปี20 กว่าปี อยู่ได้อีก20 กว่าปีนะฮะ โอ้ในที่สุดเขาก็มาพินิจพิจารณาว่าทำไมเขาไม่ตายเพราะเขาไม่ได้คิดเรื่องตายเลยไอ้แผล บุเยื่อกระเพาะอาหารและอักเสบมันก็หายไปด้วยเลย ทางแพทย์งงครับงงว่าทำไมเขาไม่ตาย นี่เป็นเรื่องแปลกและเป็นเรื่องมหัศจรรย์ด้วยจนทุกวันนี้ทางการแพทย์ยังงงอยู่ว่าทำไมเขาไม่ตายนี่ เพราะจิตเขาไม่ได้คิดเรื่องพวกตายเลยเขาคิดมีแต่ความสุขความสุขความสุขเขาลืมเรื่องพวกไอ้แผล เยื่อกระเพาะอาหารอักเสบนี่ทุกวันนี้ก็ทางการแพทย์ก็ยังตอบไม่ได้ว่าทำไมเขาไม่ตาย นี่เป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่เอามาฝากกันว่า ถ้าเราไม่ได้ไปคิดเรื่องนี้จิตมันใหญ่กว่าไง จิตมันใหญ่กว่ามีเรื่องทำนองนี้เป็นร้อยเป็นพันเรื่องผมอ่านมาเยอะ ว่างงว่าทำไมเขาถึงไม่ตาย เพราะฉะนั้นนี่ก็เรื่องของจิตตานุภาพทางนั้นเป็นเรื่องแปลกๆเรื่องมหัศจรรย์มันเกิดขึ้นทั่วโลกถ้าเราไปอ่านเรื่องความแปลกความตายแล้วฟื้นเรื่อง พลังจิตใต้สำนึกเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้ นะเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องแบบ มโนเอานะครับมันเป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นและผมจึงเอา มาเล่าสู่ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ แผลเยื่อบุกระเพาะ ทีนี้อีกสักเรื่องหนึ่งมองทุกเห็นธรรมคือ มันมีนักธุรกิจคนหนึ่งอ่ะ เจ๊งฮะเจ๊งทำธุรกิจแล้วก็เจ๊งไงเจ๊งเลยแล้วก็ไป ไม่ไหวแล้วไปที่ถนนแห่งหนึ่งก็ไปเจอไง หมดกำลังใจ ไปเจอชายขาด้วนเนี่ยสองข้างเนี่ยขาด้วน เดี๋ยวก็มีรถประจำตำแหน่งก็คือไอ้รถไอ้เล็กๆอ่ะนะฮะ มันก็ ลากล้อเลื่อนเล็กๆขึ้นมาแล้วก็เอาตัวเองอ่ะคือขาเขาไม่มีนะ เขาก็ลากไอ้รถเล็กอ่ะขึ้นมาบนถนนแล้วก็โบกมือสวัสดียามเช้าอากาศดี <laughs> ไอ้หมอนี่เป็น นักธุรกิจแต่กำลังจะโดดให้รถทับตายซะหน่อยเอ้าไปเจอคนไม่มีขาเข้ามาแล้วบอกว่า <laughs> โชคดียามเช้าอากาศดีจังเลย มันก็เลยนึกได้โอ้โหไอ้นี่ขาไม่มีมันยังสวัสดียามเช้าก็เลยนึกได้แทนที่จะฆ่าตัวตายไม่เอากลับไปกู้เงินต่อสู้ทางธุรกิจจนประสบความสำเร็จ แล้วตอนหลังอ่ะเขาก็ไปนั่งคิดได้ว่าเรานี่คิดสั้นเหลือเกินนะเขาไม่มีเท้าเขายังสู้ก็เลยไปเขียน ที่ห้องน้ำ เวลาเช้าๆเวลาโกนหนวดจะได้รู้สำนึกว่า เขาไม่มีเท้าเขายังสู้เลยเขาก็เขียนไว้ที่ห้องน้ำว่า เราทุกข์ใจที่ไม่มีรองเท้าใส่พันมาลายหายไปที่เจอคนไม่มีเท้า เขาไม่มีเท้าก็ยังสู้แต่เรามีเท้านะไม่คิดจะสู้ได้ยังไงนะเราทุกข์ใจที่ไม่มีเท้าใส่รองเท้าใส่ พันมาลายหายไปเมื่อเจอคนไม่มีเท้าท่านล่ะครับมีเท้าไหมยังมีรองเท้ามีเท้ายังมีเท้าเดินเรายังสู้ชีวิตได้นี่วันละเล็กวันละน้อยเอามาฝากกันละครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเรื่องราวที่มาเล่าสู่กันฟังก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู่ ไม่รู้พระคุณแผ่นดิน